ของ iPhone พวกนี้ใช้ระบบปฏิบัติการหรือว่า โอ เอส นะครับเรียกว่า โอ เอส ระบบปฏิบัติการนี่ใช้ I I O เมื่อนักเรียนจบ ชั้นป หนึ่ง นะครับนักเรียนชั้นป หนึ่ง เมื่อเรียนจบชั้นป สาม เนี่ยก็จะได้รับใช้ต่อเนื่อง ไปถึงป สาม ก็ใช้ต่อ เมื่อจบป สาม ปั๊บเนี่ยสมมติว่าเครื่อง เครื่องละประมาณ สามพัน บาทจริงๆแล้วอ่า สองพันสี่ร้อย นะครับ สองพันสี่ร้อย เนี่ย ของเด็กนะครับ ส่วนของครูซึ่งซึ่งจะแจก โปรเจคเตอร์นะครับอย่างเงี้ยครับก็ราคามันจะแพงขึ้นนิดนึง ต่อไปครับห้าสปทอาจจะออกระเบียบการใช้คอมพิวเตอร์พกพา เพื่อใช้ในการเรียนการสอนนะครับเพื่อคุ้มครอง โรงแรกก่อนนะครับ ท่านรองอุดม นะครับซึ่งเป็นนโยบายสำคัญ เชิญท่านผู้อำนวยการทั้งสาม นักเรียนครับ
ตับมาสองชั่วโมงนะพี่นะ เดี๋ยวก็รู้เลย
เอาเชิญ สิบหกตัว หนักนะครับหนักนะ ยิ้มนิดนึงมองกล้องยิ้มนิดนึงครับ ยิ้มนิดนึง สวยนะลูก น่ารักทั้งนั้นเลย แล้วก็เรียนเชิญท่านผอ.จรินครับมอบให้นักเรียนนะครับ เรียนเชิญเรียนเชิญ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนทั้งสามโรงนะครับท่านผู้อำนวยการอนันต์กรอเกลี้ยงโรงเรียนวิทยากลึงวิทยาคาร ท่าน ผู้อำนวยการนันทวันแจ้งจิต